อย่า ลูกคน
โอเค
รอชีวิต
โอเคโอเครอครับรอ อยู่ตรงนี้นะ ไหนไหนอันต่อไปเป็นอะไรต่อไปอะไรโชว์ต่อไป
เมื่อกี้เราสูง
ว่าอยู่ดูไหนอันนี้เป็นเรือน US Navy ครับผม Air Force
เฮ้ยทรัคเตอร์ทรัคเตอร์
UN Force ฮะ Tractor Tractor ไหนอะ ไหนอันนั้นเป็นไร อันนี้เป็น Fire Truck ที่น่าเล่นมากอะ
นี่เอ้ยรอจิมมี่รอก่อน
อันนี้คันใหญ่เอ้ยเอ้ยอะไรอะ ไหนอันนี้เป็นไร เต็มไปหมดแล้วเนี่ย เต็มไปหมดแล้วเนี่ยเพียบเลยเนี่ยโอ้อันไหนที่มันพังๆเดี๋ยวเอาทิ้งนะลูก โอเคปะ อันไหนที่มันเล่นไม่ได้แล้วเดี๋ยวมาแยกไว้
อันนี้
ไหน มันจะได้ไม่รก
พัง
เออเนี่ยเออพังๆแล้วเราแยกไว้แล้วเอาทิ้งให้หมดเลย ทิ้งไปทิ้งไป
เฮ้ย มีอีก
เอ้ยมีอะไรอ่ะ ไหนเออสไปเดอร์แมนเอามาให้หมดโอเคเดี๋ยวไปเล่นกัน มีอะไรอีก
ที่ปั้นลูกปั้น
ไหน
ตัวอะไรอ่ะ
เป็นอะไรดูดิ สอเสือไง ไม่ใช่ที่ปั้นรูปปั้นอะไรของจิมมี่มันเป็นแผ่นรองคานนานมาก ไหน มีอะไรอีก ลังนั้นหมดยังหมดยังลังเนี้ย
แม่มา
อัน
อันนี้วางไว้ตรงนี้
นั้นคืออะไรอ่ะ อ๋อนั่นคือของชอบวางไว้ตรงนั้นนะวางไว้ตรงนั้นโอเค ได้ต่อไป ให้หมาดูเหรอนะ หมาดูอยู่นั่นน่ะ โอเคต่อไป
ต้องไหนหมา
ฮะ
ไหนหมา
นั่นไงหมานั่งใช่โอเคต่อไปอะไร
เนี่ย อันนี้ ดักกี้ละ
ดักกี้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 
จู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 จ
ไปเลยเฮูลิคอปเตอร์
จู จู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 
จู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 อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์รถพยาบาล
จูจูจู
ใช่เปล่าเป็นหน่วยกู้ภัยครับผม
มา มี ซาซา
ฮะ อะไรนะ คืออะไร กระดาษ กระดาษทำไมทำหน้างั้นน่ะกระดาษเฉยๆเปล่า
งง
งงงงเต็งงงเต็งงงเต็งงงไม่ใช่อันนั้นมงเท่งมงไหนโอเคทิ้งไปจบ มีอะไรอีก
ลูกแก้วสาร
เอามาเดี๋ยวจะไปเล่นเอาลูกแก้วมาเลยเอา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 มาเลย ลูกแก้ว กีฬาสมัยก่อนนะครับนี่ สมัยที่ไม่มีอะไรเล่นเขาเล่นลูกแก้วกันนะจิมมี่สมัยก่อนอะ เป็นแบบศึกชิงชายชาติทหารฟังเอ้ยอันนี้ตะหลิว เย้เจอตะหลิวแล้วโอเคเดี๋ยวเอาไปทำกับข้าว มีอะไรอีกมีอะไรอีก ไม่เป็นไร อันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อเป็นหางของแทรกเตอร์ ที่เมื่อกี้มันพังใช่ปะใช่อันนี้ปะไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยอันนี้ถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวค่อยทิ้งลูกหมดแล้วเหรอรังนี้หมดแล้วเหรอ
ฮะ
หมดยังรังนี้อ่ะ
นี่
ดูรังนี้ดิรังนี้ยังใหญ่เนี่ยรังใหญ่เนี่ย
คือ เราจะมี
รังใหญ่มีอะไร โอ้โหมีมาอีกแล้วเนี่ย <laughs> ไม่หยุดครับเขาไม่หยุดแค่นี้จริงๆ อันนั้นเป็นลายเกมเศรษฐีที่เราเล่นกันเกมเศรษฐีมินิมาไม่ได้ซื้ออันใหญ่เพราะว่าอันนี้เป็นปากกบที่เราเป่ากันโอเคมีอะไรอีก
นี่คืออะไรอ่ะ
นั่นคืออะไรอะลูก คืออะไร
กล่องไหนอ่ะ
อ๋ออันนี้คือฝึกไอ้นี่
ลูกปลาโลมา
ใช่ฝึกสมาธิ อันนี้เราไม่เคยถ่ายเราเล่น
การ์ด การ์ด
การ์ดเอามาการ์ดเอาไว้เล่นกบโอเค
ลูกเต๋า
ลูกเต๋าเหรอ โอเค โอ้ยลูกเต๋าเดี๋ยวพังหมดลูกเก็บไว้ โอเคพอแล้วอันนั้นบิงโกอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวมาอันนี้ปลาโลมาเมื่อกี้มาตั้งให้ดูก่อน เก็บการ์ดไว้มาจะตั้งดูปลาโลมาที่จิมมี่เล่นอ่ะ เนี่ย อันนี้เป็นปลาโลมา อย่างนี้ใช่ไหมเราเสียบไป แล้วมันก็จะเป็นฝึกสมาธิที่จิมมี่เคยเล่น ฝึกไปเสียบอย่างนี้ใช่ป่ะจิมมี่ ใช่ไหม
อืม
เสียบอย่างนี้แล้วคือแบบเปิดปุ่มถ้าแบบเราเอาปลาโลมาไปโดนเส้นอย่างเงี้ยมันก็จะมีเสียง อ้าว ฐานน่าจะหมด แบบเราต้องแบบ อ้าวฐานน่าจะหมดจิมมี่
หายหมดแล้ว
ใช่ฐานหมดแล้ว
Lobster
lobster มาห้ามอ่ะเนี่ยอันนี้ก็คือห้ามโดนมันจะมีเสียงแต่ว่าจิมมี่น่าจะทำฐานหมดแล้ว เราต้องแบบฝึกสมาธิไปต้องแบบอย่าให้โดน ขึ้นไปจิมมี่เคยเล่นอยู่แบบนึงจิมมี่ก็เล่นไม่ได้ จิมมี่ก็โดน หมายังโดนเลยมันยาก
One minute.
ฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย
50 minutes.
อะไรนะ อะไร 10 minutes ฮะ what you say what did you say ไหน
Garbage truck.
Where is the garbage truck?
Garbage truck.
Oh, garbage truck.
Garbage truck. Garbage truck.
มา
Pick book.
ปิกปักกระบูปิกระบูปิกระบู
อะไรบอล
บอลไม่ใช่ไหนเกมอะไรอันนั้นเกมอะไรลูก
เนี่ย
ไหนไหนไหน ไหนไหนไหนอ๋อก็คือเอาบอลให้ลงรูใช่เปล่า เออฝึกสมาธิเหมือนกันเกมนี้ เอาลงให้ได้ ได้อ่ะจริงจังไปจริงดูเข้าหมดจริงจังซะงั้น โอเค เรียบร้อย
โอ้
ต่อไป ต่อไปอะไรอีก
บาร์บี
อุ้ยเหลือเพียบเลยจิมมี่อันนี้อะไรแหละ Pop It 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 Pop It
โอ้ยรอจิม ไม่ใช่รอจิมมี่โชว์
โอ้โหต้องรอจิมมี่โชว์ด้วยเหรอ ของเล่นของจิมมี่ใช่ไซยี่เดี๋ยวมาม่าจะโชว์ของเล่นของมาม่าไหน
รถกระบี่
รถ
บอบบี้
ปาเบ็ด
บาร์บี้
ปาเบ็ด
บาร์บี้
ปาเบ็ด
เบบี้
ปาเบ็ด
บาร์บี้
ปาเบ็ด
บาร์บี้
ปาเบ็ดจิมมี่ทำช็อกโกแลต Pop It กันไหมล่ะ เอาช็อกโกแลตไปใส่ใน Pop It แล้วก็ป๊อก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 แล้วมันก็เป็นรูป Pop It อย่างเงี้ย ฮัลโหล ฮัลโหล You here? You with me?
I don't see.
You here? You listen to me? Oh, throw it.
ปิกาบี
Okay. Pick up, pick up, pick up จู
นาฬิกาห้องสมุด
ไหน พัง พังแล้ว
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้นาฬิกาจิมมี่อ่ะ
ใครทำบังอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
มาแย่งของเล่นจิมมี่ทำไม มันของเล่นจิมมี่ไม่ใช่ของเล่นมาม่า
โอ้ยอุตส่าห์แอบแล้วนะยังเห็นอีกเหรอ
เฮ้ย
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 เฮ้ย ไหน อันนี้เป็นอะไรลูก
เฮ้ย
อ๋ออย่างอันนี้เป็นรถอะไรจิมมี่รถตักดินเนาะ ไม่ใช่มันพังแล้วอะเป็นซากของรถอะไรก็ไม่รู้อะ นี่ไหนอะน่าจะรถขุดดิน
Tractor Tractor
tractor tractor เดี๋ยวหาหางมันก่อนหางมันไม่เจอนะครับผม tractor tractor จื้อจื้อจื้อ จื้อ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 ฮะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลใครโดนกินไปแล้วครึ่งลูกเนี่ย แอปเปิลโดนกินไปแล้วแอปเปิลแหว่งจื้อจื้อจื้อ
เฮ้ย
แอปเปิลแหว่งแอปเปิลแหว่งไหนอะ ไหนมีอะไรอีก เราโชว์กันไม่หมดหรอกนะ เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมเสียงทำเสียงกันนะ <laughs> ทำไมทำเสียงกันนะ คืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไรครับ What is that อะไรอะรีโมทวิทยุเปล่า วิทยุไฟฟ้าเปล่า คืออะไรอยู่ดีๆก็ขำ มันคืออะไร อ๋อ มันคือ มันคือ ฟิปป๊อปอมยิ้ม อ๋อ เรากินไปแล้ว แล้วมันก็จะเปิดเป็นกระเป๋าปะ ไม่ใช่ พังเรียบร้อยครับผม <laughs> ไหนอีกอ่ะ โอเค จบการโชว์เพียงเท่านี้อ่ะ
ยัง
<laughs>
อย่า ลูกคน
โอเค
รอจิมมี่
โอเค โอเค รอครับ รออยู่ตรงนี้นะ หลับปะ
ร
หลับปะ
อก่อนรอก่อน
โอเค นี่คือเราโชว์แค่บางส่วนเท่านั้นนะ เราไม่ได้โชว์หมด เพราะว่าเราโชว์หมดคงน่าจะใช้เวลาสัก2 อาทิตย์อะยังมีอีกเพียบเสียไปของจิมมี่โอเคคนโชว์หลับไปแล้วครับผม <laughs> คนโชว์หลับไปแล้วครับผม โอเค โอเค เดี๋ยวจิมมี่แกะกับมาม่าต่อก่อน เดี๋ยวไปนั่งแกะเล่นของเล่นกันต่อ โอเคปะจะโชว์ให้หมดเลย โชว์ให้หมดเป็นประมาณ2 อาทิตย์นะลูก เดี๋ยวลื้อกันว่ามีอะไรน่าเล่นแล้วเราเล่นกันโอเคไหม
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอเคครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจีนี่ด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.